เอกสารในการยื่นวีซ่าคู่สมรสประเทศอังกฤษ เอกสารในส่วนของผู้สมัครก็จะมี 1 หนังสือเดินทางเล่มจริง พร้อมทั้งหนังสือเดินทางเล่มเก่าทุกเล่มที่มี 2. เอกสารส่วนตัว เช่น ใบเกิด ใบทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ใบหย่า และใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี 3 เอกสารในการทำงาน ต้องมีเอกสารใบรับรองงาน 4 หนังสือรับรองอำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวจากศาลในกรณีที่เรานำลูกติดตามเราไปด้วย 5 หลักฐานความสัมพันธ์ เช่น ใบทะเบียนสมรส รูปถ่ายคู่ เอกสารการแชท การติดต่อสื่อสารกัน เอกสารการโอนเงินช่วยเหลือในแต่ละเดือน 6 ผลสอบวัดระดับภาษาอังกฤษของผู้สมัคร 7 ผลตรวจสุขภาพ เอกสารในส่วนที่ 2 จะเป็นของสปอนเซอร์ หนังสือเดินทางเล่มปัจจุบัน พร้อมหนังสือเดินทางเล่มเก่าทุกเล่มที่มี เอกสารส่วนตัวต่างๆ เช่น ใบเกิด ใบทะเบียนบ้าน ใบขับขี่ บัตรประชาชน ใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้ามี ถ้าเป็นกรณีที่เคยแต่งงานมาแล้ว แล้วก็มีการหย่าร้างก็จะต้องมีใบหย่าด้วยนะคะ หลักฐานบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าหรือซื้อที่อยู่ในประเทศอังกฤษที่จะใช้ในการรับรองผู้สมัคร หลักฐานการงานที่ทำหรือหลักฐานการเงินของสปอนเซอร์ ซึ่งจะพิจารณาจากแหล่งที่มาของรายได้ เช่น รายได้จากการทำงานประจำหรือรายได้จากงานประจำในประเทศอื่นๆ